ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราเข้ามาสู่ Day สาม กันแล้วนะคะ Day สาม ของ โปรนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จากจุดเริ่มต้นนะคะ สู่ความสำเร็จนะคะ ทำตามชีวิตเปลี่ยนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแองเจิลนะคะ ครูแองเจิลมาแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดถึงกันใช่ไหม คิดถึงกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอค่าสอนก่อนค่ะ ขอค่าสอนก่อนนะคะ ช่วยกันแชร์ให้ครูก่อนนะคะ ช่วยกันแชร์ให้ครูก่อน แชร์ให้กับคนที่เรารักนะคะ คนที่เรารู้จักนะคะ ได้ดูและได้ฟังเรื่องราวดีๆสำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้นะคะ มีประโยชน์กันแน่นอนนะคะ ช่วยกันแชร์ให้ก่อนนะคะ ช่วยกันแชร์ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากแชร์ค่ะ นะคะ ครูขอแนะนำตัวก่อนเผื่อใครเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักครูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูแนะนำตัวนะคะ ครูชื่อครูแองเจิลนะคะ เป็นครูสอนนะคะ เกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึกค่ะ กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด และการพัฒนาตัวตนนะคะ ซึ่งเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ้างอิงจากตำราหนังสือมากมาย และจากสารคดีต่างๆนะคะมากมาย โดยจะนำเอาหลายๆเรื่องนะคะมาขมวดปมนะคะ และสรุปให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเกี่ยวกับหลักวิธีการทำการค้าอย่างไรประสบความสำเร็จ การการค้าธุรกิจหรือเรื่องของจิตวิทยามาผสมผสานกันนะคะ ซึ่งจะสอดแทรกวิธีคิดนะคะ มุมมองนักคิดของเจ้าของทฤษฎีต่างๆนะคะ มาประกอบกันรองรับการอ้างข้อมูลต่างๆพูดง่ายๆนะคือมันมีที่มาที่ไปนะคะ มันมีเรื่องราวของมันในตัวของมันเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อจากคราวที่แล้ว พอจำกันได้ไหมคะคราวที่แล้วนะคะ คือสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามานะคะ คราวที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับหนึ่งพลัง พลังแห่งจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่ง เป็นในเชิงเกี่ยวกับ ในทางจิตวิทยานะคะ สอง กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางกฎวิทยาศาสตร์นะคะ โดยอาจจะโดยอาจจะพูดไปในแนวทางของเรื่องของความมหัศจรรย์นะคะ ความเชื่อเรื่องของพลังที่มอง ไม่เห็น พลังที่มองไม่เห็นนะคะ แต่มันสามารถวัดค่าได้นะคะ มันสามารถวัดค่าได้นะคะ โอเคนะคะ แต่ มันก็มีความเชื่อบางเรื่องนะคะที่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยนะคะไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะโดยในทางวิทยาศาสตร์ นะคะในส่วนนี้ครูจะยังไม่พูดถึงนะคะครูจะยังไม่พูดถึงในเรื่องในส่วนของที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์นะคะแต่นะคะครูจะมาพูดถึงว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่า เคยเรารู้กันไหมคะว่าการกำเนิดจักรวาลเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะครูจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องพวกนี้ คือจะจะบอกให้ให้คุณได้ฟังนะคะว่าการกำเนิดจักรวาลเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะให้ได้รู้ว่าเรื่องที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะในเรื่องที่ที่ครูกล่าวมาตั้งแต่ต้นนะคะไม่ใช่ว่าแต่งเรื่องขึ้นมาจากนวนิยายหรือเพราะว่ามันมีหลักฐานที่รองรับเรื่องพวกนี้นะคะ พอคุณรู้เนี่ยค่ะว่าการกำเนิดโลกเนี่ย มาอย่างไรต่อไปก็จะขอกล่าวถึงเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์ก่อนนะคะวิวัฒนาการของมนุษย์หรือเรียกว่า human evolution นะคะเป็นกระบวนการนะคะที่นำไปสู่ปรากฏขึ้นของมนุษย์ปัจจุบันก็คือ modern human ตามอนุกรมนะคะวิธานนะคะ Homo sapien นะคะพอฟังแล้วพอคิดตามครูไปเรื่อยๆนะคะคุณคิดตามครูไปเรื่อยๆนะคะ วิวัฒนาการนะคะของสัตว์อันดับวานรนะคะ ไพรเมทนะคะโดยเฉพาะสกุล มนุษย์สเปชีส์นะคะจัดเป็น วงลิงใหญ่นะคะคิดตามครูนะคะคิดตามครูนะคะชีวิตทั้งโลกชีวิตเนี่ยทั้งหมดน่ะในโลกในโลกสืบสายพันธุ์เนี่ย สืบสายมาจากบรรพบุรุษนะคะเดียวกันที่มีชีวิตประมาณ สามจุดแปด พันล้านปีก่อนนะคะมนุษย์เนี่ยนะคะ แยกออกจากสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะประเภทอื่นประมาณ แปดสิบห้า ล้านปีก่อนโหยาวมากเลยใช่ไหมคะงงเลยว่า แปดสิบห้า ล้านปีก่อนเลยนะคะ มีซากดึกดำบรรพ์นะคะครั้งแรกนะคะ ห้าสิบห้า ล้านปี ลิงวงชนีเนี่ยแยกสายพันธุ์นะคะออกจากสายพันธุ์วงลิงใหญ่ค่ะรวมทั้งมนุษย์นะคะ ซึ่งเป็นวงหนึ่งของสัตว์ของสัตว์อันดับวานร เมื่อ สิบเจ็ด ล้านปีก่อนสรุปก็คือมนุษย์เนี่ยเป็นวงหนึ่งของสัตว์อันดับวานรเมื่อ สิบเจ็ด ล้านปีก่อนคุณคิดตามครูนะคะ แล้วนะคะลิงอุรังอุตังนะคะแยกออกจากสายพัน เมื่อ สิบสี่ ล้านปีนะคะ จากนั้นเดินด้วยเท้านะคะปรับตัวพื้นฐานของสัตว์มินิก็คือมนุษย์สัตว์มนุษย์สกุล โฮโมฮาบิลิสนะคะ เกิดประมาณ สองจุดสาม ล้านปีนะคะใช้เครื่องมือหินสมัยก่อนคือจะใช้เครื่องมือหินนะคะในยุคนั้นนะคะมนุษย์นะคะมนุษย์โบราณฮาซาอิประมาณเมื่อ หกสิบ ล้านปีนะคะกลุ่มมนุษย์นะคะที่อาจเป็นบรรพบุรุษมนุษย์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็หินกลาง สามสิบ ล้านปีก่อนนะคะกำเนิดมนุษย์ปัจจุบันจากทวีปแอฟริกานะคะสู่ยุคเหล็ก ยุคเกษตร ยุคอุตสาหกรรมและก็มายุคสมัยปัจจุบันคือยุค หกจี นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณพอจะเห็นวิวัฒนาการของมนุษย์แล้วนะคะว่าเป็นเช่นไรนะคะมันเกิดมาได้อย่างไร ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ โอเคไหมคะเก็ตนะคะ ตามครูนะคะตามคุณตามครูให้ทันนะคะและต่อไปนะคะ ในเรื่องของทาง ศาสนาค่ะหมายถึงที่ความเชื่อนะคะของมนุษย์เนี่ยเกี่ยวกับการกำเนิดและการสิ้นสุดของโลกศาสนานะคะโดยเขาบอกว่าในดึกดำบรรพ์นะคะศาสนาเนี่ยอยู่ประมาณมีประมาณอยู่ สี่หมื่น กว่าศาสนา นะคะศาสนาแรกของโลกคือศาสนาโซโรฮัสเตอร์นะคะตามที่ได้มีหลักฐานกันไว้นะคะศาสนาแรกของโลกคือโซโรฮัสเตอร์นะคะ แต่ศาสนาหลักนะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่ก็จะมีที่เรารู้จักก็จะมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามนะคะครูก็จะพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะเข้ามาเข้ามากันเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทักก่อนนะคะทักเพื่อนๆเราก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนฤมลนะคะเนื้อหาเข้มข้นมากเลยค่ะแม่ค่ะขอบคุณนะคะค่ะคุณจิตรานะคะรวยแสนล้านชอบค่ะครูชอบชอบมากเลยโอ้ยขอบคุณค่ะ ครูแอมนะคะครูแอม เด็ดค่ะแม่เอาอีกเอาอีกหนูชอบค่ะขอบคุณค่ะเคที่โอ้เคที่ก็เข้ามาด้วยนะคะโอ้ดีใจจังเคที่เข้ามาด้วยนะคะตัวแทนของนิ้วไว้ที่พิษณุโลกนะคะ ดีค่ะคุณครูค่ะขอบคุณนะคะคุณเคที่ค่ะขอบคุณนะคะโอเคเดี๋ยวถ้าทักกันเยอะเดี๋ยวมันจะนานกันเรามาเข้าเนื้อหาสาระกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาทักกันใหม่นะคะนะคะใครเข้าใครเข้ามาแล้วก็ทักกันมาได้นะคะถ้าครูไม่อ่านนี่ก็คือก็คือไม่ใช่ว่าครูไม่สนใจนะคะครูก็มองกันอยู่นะคะเราสินเสมอเราเลยเจอกันนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้นะคะว่า มีการพัฒนาของมนุษย์เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของร่างกายของมนุษย์ว่า ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะร่างกายมนุษย์เนี่ย เอาอย่างที่เราเข้าใจเนี่ยนะคะเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเรารู้เลยว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยสามสิบสองประการอวัยวะเนี่ยประกอบด้วยสามสิบสองประการนะคะ แล้วก็ในเรื่องส่วนของ สมองเนี่ยเป็นตัวกำหนด ความคิด การควบคุมอารมณ์ การควบคุมความรู้สึกนะคะการควบคุมร่างกายนะคะสมองเรานะคะจะ เป็นตัวกำหนดความคิดของเราความรู้สึกของเรา อารมณ์ของเราแล้วก็ที่สำคัญร่างกายของเรา ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก รู้ไหมคะว่าร่างกายเนี่ยมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ถึงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยล้านเซลล์นะคะแล้วเรานะคะก็จะมาเรียนรู้ด้วยว่า นิวรอนเนี่ย คืออะไรทุกคนรู้ไหมคะว่านิวรอนคืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้ว่าว่านิวรอนเนี่ยมันอยู่ในสมองของเรานะคะอยู่ในสมองของมนุษย์นะคะเป็นร้อยร้อยล้านเซลล์เลยนะคะนิวรอนเนี่ยจะมีแขนเรียกว่าแอ็กซอนนะคะตามครูนะคะคุณตามครูให้ทันนะคะแล้วก็เมื่อสมองเราเครียดเราคิดแต่เรื่องเครียด ไอตัวแอ็กซอนเนี่ยก็จะมีแขน นะคะเวลาเราคิดเรื่องเครียดๆนะคะไอตัวแอ็กซอนเนี่ยมันก็จะมีแขนนะคะยื่นออกไปนะคะแขนก็จะยื่นออกไปเชื่อมต่ออีกแขนหนึ่งนะคะ พอเราคิดลบมากขึ้นเรื่อยๆนิวรอนมันก็จะใหญ่ขึ้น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 คนคนนั้นก็จะมีลักษณะที่แบบมีแต่ความเครียดง่ายสมองคิดทำอะไรก็ไม่สำเร็จคิดอะไรก็มีแต่เรื่องเครียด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 เข้ามานะคะก็จะ คือพูดง่ายคือจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันมีแต่เรื่องเครียดๆนะคะพอนึกออกนะคะคุณนึกออกนะ เขาเรียกว่ากระแสประสาทเลยนะถ้าเราคิดลบก็จะส่งแขนออกไปจากกันพอเราคิดลบปุ๊บมันก็จะส่งแขนมาจับกันนะคะซึ่งที่แขนเนี่ยจะมีสื่อประสาทนะคะไฟฟ้าโดยที่แขนมาจับกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขั้วไฟฟ้านะคะวัดซึ่งมันวัดค่าได้ทางวิทยาศาสตร์นะคะตัวนี้นะคะแขนที่ยื่นออกมาก็เป็นลบก็จะไปจับขั้วที่เป็นลบกันอีกมันก็จะจับกันไปจับกันมาจับกันไปจับกันมา ไปอย่างนี้เรื่อยต่อในระยะเวลาที่เราคิดลบอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าหากว่าเราคิด เครียดซ้ำๆย้ำๆเรื่องเครียดตลอดเวลา บ่อยๆตลอดเวลานะคะเราจะสามารถรู้เลยนะคะว่าอนาคตเราเนี่ยชีวิตเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน นะคะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนทุกคนตามครูให้ทันนะคะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมทุกคนถามเอ๊ะครูแล้วมันมีวิธีแก้ ไหมล่ะที่จะไม่คิดลบมีนะคะมันมีวิธีแก้ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีวิธีแก้โดยปรับเปลี่ยนวิธีคิดและกระบวนการเส้นทางเดินของนิวรอนสมัยจัดระเบียบข้อมูลในหัวเราเนี่ยใหม่เนี่ยค่ะคือวิธีแก้ของมันแล้วมันทำยังไงจากคนที่เรียนไม่เก่งนะคะจากคนที่ทำมาค้าขายแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยทำอะไรก็ล้มเหลวผิดหวังซ้ำๆย้ำๆแต่เรื่องเดิมๆเราจะมาปรับทัศนคติกันนะคะ ปรับทัศนคติ ฝึกคิดบวกกัน นะคะอ่ะลองดูลองดูนะคะว่าเราจะปรับทัศนคติฝึกคิดบวกกัน ทำอย่างไรนะคะก็คือพูดบวกทำในสิ่งที่เป็นในเชิงบวกนะคะให้ทำอย่างไรก็คือทำแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆนะคะก็คืออย่างที่ครูบอกพูดบวกพูดแต่เรื่องดีๆนะคะคิดแต่เรื่องดีๆสักสามถึงสี่แค่นั้นนะคะคุณเชื่อหรือไม่คะว่าตัวนิวรอนเนี่ยค่ะนิวรอนที่มันอยู่ในสมองเราที่เป็นร้อยล้านเซลล์นะคะที่ครูบอกนะคะ มันจะเริ่มแตกแขนงใหม่แขนที่เป็นยูนิคอร์น ทางด้านบวกก็จะยื่นออกมานะคะไม่จับแล้วก็ไปจับขั้วบวกอีกนะคะปล่อยกระแสไฟฟ้านะคะออกไปจับขั้วบวกอีกขั้วหนึ่งปุ๊บจากที่เราเรียนหนังสือไม่เก่งทำธุรกิจแล้วเจ๊ง มีแต่ปัญหาชีวิตมีแต่หนี้ชีวิตมีแต่นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด มันจะประสบความสำเร็จขึ้นมาทันทีนะคะมันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะตัวนิวตรอนเนี่ยบวกเริ่มจับกันเยอะขึ้นเป็นล้านล้านเซลล์ ตัวนิวรอนนะคะบวกนะคะเริ่มจับกันเยอะขึ้นเป็นล้านล้านเซลล์ปุ๊บ สิ่งที่มันเปลี่ยนคือคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มดีแน่นอน เดิมที่เคยแบบชีวิตหดหู่นะคะก็จะกลับมาฟื้นฟูให้ชีวิตดีขึ้น แบบ มีความรู้สึกเฮ้ยฉันมีความสุขเฮ้ยฉันแบบไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนนะคะชีวิตฉันดีเยี่ยมเหลือเกินสุดยอดเลยชีวิตฉันตอนนี้ก็จะกลับขึ้นมาทำให้ดีขึ้นทางแบบทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ และที่สำคัญนะคะเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีดีใจก็จะวิ่งเข้ามาแทนนะคะมีแต่เรื่องราวที่มีความสุขมีความดีความยินดีมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสุขยิ้มแย้มตลอดเวลานะคะครอบครัวเราก็มีความสุขขึ้นดังนั้นพอจะสรุปได้นะคะว่า ถ้าหากเราคิดนะคะเราคิดแต่เรื่องบวกนะคะพูดแต่เรื่องบวกบวกบวกตลอดเวลาและคนรอบข้างของเรานะคะก็บวกเช่นกันนะคะเราลองไปทำธุรกิจนะคะแล้วเราลองไปปรึกษาคนที่คิดบวกนะคะเราจะรู้เลยว่าเขาก็จะให้คำปรึกษา ที่ดีๆกับเราเพราะเขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จมาก่อนเขาทำอย่างไรประสบความสำเร็จมาก่อนเขาก็จะให้คำปรึกษาสิ่งดีๆกับเรานะคะแต่สมมุติว่าเราลบเนี่ยเราคิดลบนะคะเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่คิดลบเนี่ยสามสี่คนเนี่ยพอเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรใช่ไหมคะเราไปปรึกษาเขาเนี่ยเขาจะก็จะแนะนำแต่เรื่องลบๆให้เราเขาก็จะมีแต่แบบว่าทำแล้วดีไหมทำแล้วจะเจ๊งนะเคยทำผ่านมาแล้วจะทำได้เหรออุปสรรคเยอะแยะมากมายจะไหวเหรอจะนู่นจะนี่จะนั่นเยอะแยะไปหมดก็คือจะมีแต่เรื่องลบๆให้เรานะคะดังนั้นที่บอกว่าถ้าคนรอบข้างเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่คิดบวก คิดในเรื่องเชิงบวกนะคะ แสวงหาอะไรมันก็จะเป็นแต่เรื่องบวกๆคำแนะนำหรือทัศนคติอะไรมันก็จะมีแต่บวกๆนึกออกไหมคะเขาแนะนำอะไรมาหรือถ่ายทอดให้อะไรเรามาเกี่ยวกับธุรกิจก็จะมีแต่เรื่องบวกๆเพราะตัวเขาทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จไง ทำธุรกิจแล้วดีไงเขาก็จะมองเห็นว่าอุโมงค์หรือป้ายอุโมงค์เนี่ย น่าจะสำเร็จแบบเขานึกออกไหมคะน่าจะสำเร็จแบบเขาแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของนิวรอนนะคะอยากจะรู้ลึกนะคะเดี๋ยว ครูจะมา ค้นคว้าแล้วก็มาเล่าให้พวกคุณฟังอีกทีหนึ่งนะคะครูพูดมาเมื่อสักครู่นะคะครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะคิดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรซ้ำๆย้ำๆมันก็จะลงไปสู่จิตใต้สำนึกเรานะคะมันไปถูกเก็บความจำนะคะอยู่ในอินพุตอะไรเข้าไปไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบซึ่งอย่างที่เคยกล่าวไว้นะว่า มนุษย์เนี่ยจะมีเรื่องของ การเงินการงานสุขภาพความรักนะคะหลักๆถ้าเราคิดบวกหรือคิดลบนะคะในเรื่องเหล่านี้เข้าไปมันก็จะ ถูกเก็บเข้าไปอยู่จิตใต้สำนึกของเรา มันก็อินพุตเข้าไปเก็บเข้าไปนะคะ แล้วพอเวลามันออกมานะคะมันก็จะออกมาแบบเดียวกับที่มันเก็บเข้าไปนะคะเหมือนกับเราเนี่ยปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งถ้าผลผลิตนะคะมีลูกสวยงาม อะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจากความจริงคือรากที่มันอยู่ใต้พื้นดินนะคะถ้ารากดี ผลที่มันออกมามันก็จะงอกงามนึกออกไหมคะมันก็จะหมายถึงว่าถ้าตัวเราจิตใต้สำนึกเราดีเราเยี่ยมนะคะโลกข้างในเราดีเราทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็จะออกมาดีมันก็จะออกมาสำเร็จนะคะและผลผลลัพธ์เนี่ยที่มันออกมาเนี่ย มันมาจากข้างในเรานะคะผลลัพธ์มันออกมามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีตามสิ่งที่เราได้กระทำไป นะคะพอพอนึกออกนะคะทุกคนพอเข้าใจนะคะทุกคนพอเข้าใจเนาะค่ะเอาละค่ะ เมื่อเรารู้นะคะว่า ร่างกายเราเนี่ยเป็นยังไงสมองเนี่ยมีตัวนิวรอนนะคะแล้วมีพลังจิตใต้สำนึกถึงมันจะเป็นเรื่องทางจิตวิทยานะคะหรือในเรื่องของทางการวิทยาศาสตร์นะคะ มันก็สามารถวัดค่าได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎจักรวาลนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันได้มีมานานมากแล้วนะคะกฎนี้นะคะมันนานเป็นพันๆปีมาแล้วแต่มนุษย์เนี่ยบางกลุ่มนะคะยังไม่รู้ว่านี่เขาเรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแต่ก็มีบางกลุ่มนะคะมนุษย์สมัยก่อนที่รู้นะคะแล้วได้เอาตรงนี้นะคะ มาใช้นะคะจะเห็นได้ว่าจากผู้ครอบครองชั้นสูงต่างๆนะคะชนชั้นปกครองหรือพวกนักปราชญ์นะคะต่างๆต่างที่ทราบแล้วล่วงรู้ความลับนะคะ อันเนี้ยซึ่งเป็นกฎจักรวาลนะคะกฎแรงดึงดูดในยุคของลอนด้าเบิร์นเขียนหนังสือเอาไว้นะคะโดยทฤษฎีว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์เราเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนเป็นเสา เป็นเสานะคะพอนึกออกนะเป็นเสาส่งสัญญาณไปนะคะเมื่อมนุษย์เนี่ยเราคิด เราพูดอะไรออกไปเรื่องราวต่างๆออกไปจักรวาลนะคะและก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นลักษณะใกล้เคียงนะคะดึงดูดเข้ามาแบบเดียวกันเข้ามาหรือใกล้เคียงแบบเดียวกันเข้ามาหา มีการพูดถึงจินนี่นะคะยักษ์จินนี่สมัยก่อนที่มีการพูดถึงว่าเป็นจินตนาการหรือจินตนาการต่างๆความคิดของเรานะคะมันจะส่งผลต่ออนาคต นะคะโอเคไหมพอพอตามครูทันเนาะทุกคนพอตามครูทันนะคะว่าความคิดจะส่งผลต่ออนาคตเริ่มจะเอ๊ะมันคืออะไรความคิดส่งผลต่ออนาคตอย่างไร โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสนุกกันแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเดี๋ยวครูจะมาพูดให้พวกคุณฟังใน Day สี่นะคะเดี๋ยวครูจะหาเนื้อหาที่ ไม่เป็นวิชาการขนาดนี้มาให้คุณฟังนะคะ และสิ่งที่จะพัฒนาตัวตนหรือวิธีการที่ เพิ่มศักยภาพของตัวคุณเองอะนะคะการปฏิบัติการปฏิบัติขั้นตอนการทำวิธีการต่างๆเคล็ดลับที่จะเปลี่ยนตัวเองที่มีศักยภาพนะคะดีกว่าเดิมเนี่ยทำอย่างไรนะคะใครอยากรู้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใน Day สี่นะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะสำหรับไลน์นี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน Day สี่นะคะและที่สำคัญนะคะลองไปทำตามที่ครูบอกในวันนี้นะคะแล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนจริงนะคะคิดดีคิดบวกนะคะบวกบวกเข้าไว้ชีวิตดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ